พุทธา นุภาพ นำพ้น เกิดสรรพมงคล เอ่ยน้อยใหญ่ เท วา อารักษ์ ทั่วไป ขอ ให้ เป็นสุข เอ่ยสวัสดี ธรรมา นุภาพ นำพ้น เกิดสรรพมงคล เอ่ยสมศรี เทพช่วยรักษา ปราณี ให้ สุขสวัสดีเอ่ยทั่วกันนะ สังฆานุภาพ นำพ้น เกิดสันพมงคล เอ่ยแม่นมัน เทเวศ คุ้มครอง ป้องกัน สุขสวัสดิสันเอ่ยทั่วไป
ทั้งโต๊ะมีนั่งอยู่3 คน 4 คน แล้วไหน ปกครองไหนมา หนูอย่าเพิ่งออก บอกให้หนูมาหนูไปนั่งรถก่อน เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว หยุดตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับหนูทั้งสองฝาแฝดกรุณาตบมือให้ด้วยนะครับ